สวัสดีครับมิตรรักแฟนมวยเจาะลึกข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากทีมงานลูกเจ้าพ่อพลานชัยและมวยหูเริงฤทธิ์ศิษย์หลวงปู่หมุนของเราไว้ด้วยนะครับหากท่านใดสนใจสมัครสมาชิกไลน์พิมพ์ไลน์เสียงมวยหูก็ติดต่อเข้ามาที่ LINE ID หกหกเก้าเก้า บี วาย นะครับ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด แปด หก เก้า เก้า หก หนึ่ง นะครับ ก่อนจะมาเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์นะครับก็มาดูที่คู่มวยของวันนี้กันก่อนนะครับสำหรับ คู่เอกในรายการวันนี้นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างเจ้าวิวเพชรโกศลนะครับพบกับเจ้าดีเซลน้อยสอดำเนินนะครับสำหรับ ทั้งคู่นี่ก็จะมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับก็จะเป็นการชิงแชมป์รุ่น ฟลายเวทนะครับสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับจะเป็นรองคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเจ้านมเปรี้ยวโตราชทันนะครับพบกับปราบผจญลูกบ้านใหญ่นะครับ สำหรับคู่นี้ก็จะมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สองนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างเจ้าเพชรมรกตศิษย์นายกทวีปทพงศ์นะครับพบกับเจ้าพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับ ส่วนคู่เปิดหัวในรายการนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างหมายสร้างคำสอยิ่งเจริญการช่างนะครับพบกับเจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับ สำหรับทั้งคู่นี่ก็จะมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับ ก็มาเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ของมวยคู่ที่หนึ่งนะครับเป็นมวยคู่เปิดหัวในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเจ้าไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างนะครับพบกับเจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับทั้งคู่นี่จะมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับมาดูที่เจ้าไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างนะครับก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเป็นมวยพันดุนะครับเดินเตะต่อยดีนะครับสาดแข้งแทงเข่าฟันศอกบู๊ดุดันเป็นมวยทรงเดินนะครับก็ชอบเปิดเกมถาชนนะครับอาวุธแหลมคม ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างนะครับก็เคยแพ้น็อกยกสีต้มยำกุ้งสสปกรณ์นะครับเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองห้าหกสามนะครับที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าเพชรนำโชคออสตึกแดงนะครับเมื่อวันที่สิบสามกันยายนสองห้าหกสามนะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ แล้วล่าสุดนี้ก็มาแพ้คะแนนเจ้าฟ้าวิเศษเล็ก รักชาตินะครับเมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะครับที่ตะวันนานะครับ ส่วนเจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นมวย พันดุเช่นเดียวกันนะครับเดินเปิดเกมสาดแข้งแทงเข่าเตะหนักต่อยแรงบูดูดันกลาไล่กลาสวนใจเกินร้อยนะครับวงในมีล็อกรัดมาตีแข็งแกร่งแข็งแรงฟอร์มสด ปลายปลายก็มีฮึดนะครับ นี่มีลุ้นน้ำนอกได้นะครับสำหรับเจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าเกาะเต่านะครับ เคยแพ้คะแนนเจ้าแก่นแก้วพอเยี่ยมแสนนะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม นะครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับแล้วก็มาชนะน็อกยกสี่เจ้าแก่นแก้วพอเยี่ยมแสนนะครับเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับแล้วล่าสุดนี่ก็มาชนะน็อกยกสี่เจ้าพระแสงเล็กสอโชคมีชัยนะครับเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นะครับ ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วนะครับผมก็ชอบไปที่เจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับน่าจะเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่ต้นๆแล้วก็มีลุ้นน้ำนอกได้นะครับกำลังสดขึ้นมานะครับชอบเปิดเกมดุดันกว่าจะชนะ ไม้สร้างคำสอยิ่งเจริญการช่างนะครับ ก็มาต่อคู่ที่สองนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นการพบกันระหว่างเจ้าเพชรมรกตศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับพบกับเจ้าพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับทั้งคู่นี่จะมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับมาดูที่เจ้าเพชรมรกตศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นมวยซ้ายเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒิครบเครื่องหมัดเท้าเข่าศอกออกได้รุนแรงนะครับ หลักเหลี่ยมดีดักเตะดักถีบดักแทงนะครับ แข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้า เพชรมรกตศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับก็เคยแพ้คะแนนเจ้าจอมพรัญชัยนะครับเมื่อวันที่สิบสามกันยายนสองห้าหกสามนะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเหนือเพชรศิษย์ลมหนาวนะครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะครับที่จังหวัดระยอง แล้วล่าสุดนี่ก็มา แพ้คะแนนเจ้าจอมพรัญชัยอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อวันที่สิบห้าธันวาคมสองห้าหกสามนะครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับก็มาดูที่เจ้าพรเสน่ห์สภูมิพักษ์นะครับ ก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับฉายาคุ้นเข่าตังเมนะครับก็เป็นมวยขวานะครับเข่าในเหนียวแน่นนะครับเดินเปิดเกมสาดแข้งแทงเข่ามีลูกขวางหน้าดันแทงดันเสียบนะครับปล้ำรัดมาตีแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดเท้าเข่าศอกออกได้รุนแรงและรวดเร็วนะครับก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับก็เคยชนะคะแนนเจ้าสายฝนรัตนพานุนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบหกตุลาคมสองห้าหกสามนะครับที่หาดใหญ่นะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าคีรีหลวงชห้าพยัคฆ์นะครับเมื่อวันที่สามตุลาคมสองห้าหกสามนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับแล้วล่าสุดนี่ก็มาแพ้คะแนนเจ้ายอดเพชรพอเจริญแพทย์นะครับเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วนะครับผมชอบไปที่เจ้าเพชรมรกตศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับจะชนะพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับตรงที่หลักเหลี่ยมจะดูดีกว่านะครับเชิงการชกจะดูดีกว่านะครับสู้กันไปมากยกแล้วนะครับน่าจะคุมเกมได้ดีกว่าเจ้าพรเสน่ห์นะครับจะชนะพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับ ก็มาต่อคู่ที่สามนะครับสำหรับคู่นี้จะเป็นรองคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการชิงแชมป์รุ่นฟลายเวทสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเจ้านมเปรี้ยวโตราชทันนะครับพบกับกล้าผจญลูกบ้านใหญ่นะครับสำหรับทั้งคู่นี้จะมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับมาดูที่เจ้านมเปรี้ยวโตราชทันนะครับก็ เป็นนักมวยมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือ ดีอาวุธครบเครื่องนะครับสาดแข้งแทงเข่ามีลูกขวางหน้าดันแทงดันเสียบนะครับวงในมีไล่แขนอาวุธหนักแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีเชิงดีฟอร์มสดนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้านมเปรี้ยวโตราชทันนะครับก็ เคยแพ้น็อกเจ้าเพชรซิต้ากบวัสดุพันธ์ภูเก็ตมวยไทยนะครับเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกสามนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าพีรพัฒน์สิทธิ์ดอกจิกนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองห้าหกสามครับที่เวทีมวยอ้อมน้อยนะครับแล้วล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนเจ้าทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสามครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับก็มาดูที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับกล้าผจญลูกบ้านใหญ่นะครับ ก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นมวยขวานะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับบูดุดันเตะหนักต่อยแรงวงในมีปล้ำรัดมัดตีเข่าในเหนียวแน่นนะครับปลายปลายมีฮึดนะครับ มีเข่ายัดไส้เก๋าเกมนะครับก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้ากล้าผจญลูกบ้านใหญ่นะครับก็เคยชนะน็อกยกสี่ทองพูนเพชรปตอนะครับเมื่อวันที่หกกันยายนสองห้าหกสามนะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็มาเสมอเจ้ากระดูกเหล็กกอกลมเกลียวนะครับเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนเจ้าทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับเมื่อวันที่แปดธันวาคมสองห้าหกสามนะครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วนะครับผมชอบไปที่เจ้านมเปรี้ยวโตราชทัณฑ์นะครับจะชนะกล้าผจญลูกบานใหญ่นะครับตรงที่การออกอาวุธจะดูดีกว่ากำลังสดนะครับ แล้วก็มีหน้าเสืออย่างเสียแขกนะครับมาคอยคุมเกมอยู่ข้างเวทีนะครับจะชนะกล้าผจญลูกบ้านใหญ่นะครับก็มาต่อคู่ที่สี่กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเจ้าวิวเพชรโกศลนะครับพบกับดีเซลน้อยสอดำเนินนะครับทั้งคู่นี้จะมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับวิวเพชรโกศลนะครับก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับซ้อมที่ค่ายเกียรติเพชรนะครับเดียเกียรติเพชรเป็นผู้สนับสนุนนะครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือจัดจ้านอาวุธครบเครื่องนะครับชอบเปิดเกมขวางหน้าดันแทงดันเสียบนะครับ แล้วก็เหลี่ยมดีเชิงดีสูงมวยจะเหนือกว่านะครับบทเบียดเสียดสีทีต่อทีนะครับเร็วกว่า อยู่ในทีมงานคนจัดนะครับทำนิดทำหน่อยราคามันก็ไหลไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าวิวเพชรโกศลนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าวิวเพชรโกศลนะครับก็เคยแพ้คะแนนเจ้าฉลามพรัญชัยนะครับเมื่อวันที่หกมีนาคมสองห้าหกสามนะครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับแล้วแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าคมตักซินบีมวยไทยนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสามนะครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับแล้วล่าสุดนี้ก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าฉลามพรัญชัยอีกรอบนึงครับเมื่อวันที่สิบสามกันยายนสองห้าหกสามนะครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ ก็มาต่อที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าดีสน้อยสอดำเนินนะครับก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายสจเล็กเมืองนนท์นะครับสจเล็กเมืองนนท์ก็เป็นผู้สนับสนุนนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒิครบเครื่องดักเตะดักทีบดักแทงดักเสียบนะครับก็ชอบเปิดเกมขวาคอล็อกรัดมัดตีนะครับมีเข่ายัดไส้มีลูกขวางหน้านะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าดีเซลน้อยสอดำเนินนะครับเคยแพ้คะแนนเจ้ามงคลชัยไดมอนด์เก้าแปดนะครับเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนสองห้าหกสามครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าเพชรเมืองศรีออสตึกแดงนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองห้าหกสามนะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนเจ้ามงคลชัยไดมอนด์เก้าแปดนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบธันวาคมสองห้าหกสามนะครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะวุฒิเสียดสีกันไปแล้วนะครับผมก็ชอบไปที่เจ้าวิวเพชรโกศลนะครับจะชนะดีเซลน้อยสอดำเนินนะครับตรงที่จะอยู่ในทีมงานคนจัดนะครับอย่างเสียเดียเกียรติเพชรนะครับเก๋าเกมหลักเหลี่ยมดีเชิงดี แล้วก็ทรงมวยจะเหนือกว่านะครับทำน้อยเหมือนทำมากนะครับจะชนะดีเซลน้อยสอดำเนินนะครับ ก็มาสรุปคู่มวยของวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกสี่กันอีกรอบหนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างนะครับจะแพ้เกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับคู่ที่สองนะครับเพชรมรกตสิทธินายกทวีปตะพงนะครับจะชนะพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์นะครับคู่ที่สามนะครับหนุ่มเปรี้ยวโตราชทันนะครับจะชนะกล้าประจนลูกบ้านใหญ่นะครับ สำหรับคู่ที่สี่นะครับจะเป็นคู่เอกในรายการนะครับวิวเพชรโกศลนะครับจะชนะดีเซลน้อยสอดำเนินนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทีมงานลูกเจ้าพ่อพระลานชัยและมวยหูเริงฤทธิ์ศิษย์หลวงปู่หมุนนะครับหากท่านใดสนใจสมัครสมาชิกไลน์พิมพ์ไลน์เสียงมวยหูก็ติดต่อเข้ามาที่ LINE ID หกหกเก้าเก้า บี วาย นะครับแล้วก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม ศูนย์ หก เก้า สอง หนึ่ง สอง นะครับหรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด แปด หก เก้า เก้า หก หนึ่ง นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานเจาะลึกข้อมูลมวยไทยเจ็ดสี ขอบคุณครับ